พามาดูการทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่นี่คือบริษัท Rio Tinto นะคะ บริษัทผลิตผงอลูมินานะคะ เป็นผงผลิตอลูมิเนียมที่ไปผลิตสิ่งของต่างๆนะ ที่ทำอยู่นี่ก็คือช่างเชื่อมนะคะ เป็นช่างซ่อมบำรุงบ้านเราก็เรียก maintenance นะคะ อันนี้กำลังเชื่อม steel นะคะ เป็นแผ่นเหล็กขนาดใหญ่แล้วก็เป็นบาร์นะ อันที่เหลืองๆที่โรยลงมานั้นก็คือคีดี้นะที่นี่เขาเรียกกันก็หม้อเชื่อมที่บ้านเราเรียกอะค่ะ การทำงานบนที่สูงโดยการใช้เชือกโรยตัวในการทำงานค่ะ แบบเนี้ยก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันนะทำงานวันละสิบสองชั่วโมงจันทร์ถึงพฤหัส แล้วก็วันศุกร์จะทำแค่แปดชั่วโมงเป็นวันพักผ่อน แต่ส่วนมากถ้ามีโอเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะทำสิบถึงสิบสองชั่วโมงตลอดนะคะ ดูบนบริเวณด้านบนนะ จะเป็นตะแกรงเหล็กทั้งหมดนะคะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นพวกเหล็กต่างๆ คือเราเดินบริเวณรอบๆ อันไหนจุดไหนแตกหักเขาจะสูบน้ำกรดออกนะคะ ตรงนี้ก็คือที่เก็บบ่อน้ำกรดนะ เป็นหม้อต้ม สี่ร้อย องศา เขาก็จะสูบออกเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีบริษัทรับเหมามาล้างทำความสะอาดก่อน พวกเราจะเป็น maintenance มาทำความมาซ่อมบำรุงกันอีกทีนะคะ นี่บนที่สูงต้องการต้องใช้เชือกโรยตัวในการทำงานวันละ สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ นี่ในแต่ละวันจะทำแบบเนี้ยทั้งวันแหละ เหนื่อยนะ แต่ก็ได้เงินดีอยู่ค่ะ